สุดยอดเลยจ้าพี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องนี่จ้า Cheers อุ๊ย นางงามไม่ต้องไปแคะเปลือกมันแล้ว <laughs> นางงามแสบจุดแคะเปลือกพี่น้องเพราะว่าเศร้าบ่ต้องไปแคะเปลือกเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินใหม่ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเห็นไหมเห็นข้างในไหมมันน่าทานมากทุกคนเห็นไหม สีสันสดใสอ้าวเปิดเลยค่ะ You have to do like this นะคะ แล้วก็ like this แล้วก็ปิดนะคะ อ่ะ แล้วก็เปิดค่ะทุกคนค่ะว้าว ว้าวทุกคนมาดึงออกมาเลย
I hope it's not too much.
กำลังดีเลยทุกคนดูสิ น่าทานมากว้าว
Be careful.
นี่พี่น้อง น่าทานมากเลยทุกคน น่าอร่อยไหมบีม
Looks good, eh?
Looks very good นี่ ทุกคนดูดี สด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  ซิงซิง น่าอร่อยมาก ไอ้ห่อน
Oh, it's gonna be hot.
ห่อนแบบเดือดปุดๆเลยเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยมันเดือดปุดๆอยู่เลยนะ It's okay, it's okay. เอาค่ะวางเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาค่ะเหมือนปูอัดเหมือนกุ้งเผายังไงก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวเรามากินกันนะทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยดูสิน่าทานไหม กู๊ดไหม look good ไหมวิม
Looks good, eh?
Look very good เลยนี่ดูสิทุกคนน่าอร่อยมากจ้ะเดี๋ยวไปกินกันจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาเด้อพี่น้อง อ่ะตอนแรกเราก็จะต้องดื่มไวน์กันก่อนนะคะ อ่ะ cheers ค่ะ cheers แก้วนางงามก็แก้วข่อยอ่ะ คนละแก้ว
โชคดี
โชคดีเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ไวน์อะไรเนี่ย เหมือนไวน์โปรเซโก้เลยโอเค taste ค่ะ Which one you want? เส้นยืดๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยจะ จัดการให้ดูนะ ว่ามันยืดมาก หมูต้องรอนะเนี่ยเพราะว่ามันร้อนแล้วมันก็ เพราะว่ามันร้อนแล้วก็
It's a big one, eh?
อันนี้ big one นะคะเส้นยืดๆเลยนะคะ ต้องทาก่อนด้วยพี่น้อง นี่จ้ะโอ้ยกินไม่ได้หรอกมันร้อน
Very hot.
อ่ะกินเลย like this เลยอยู่
Oh, it's too hot. To be careful.
เดี๋ยวก็เดือนนางงามบอกว่ามันใหญ่ไปฉันกินไม่ไหวเพราะมันร้อน Use your hand like Wim is cold แล้ว
Yeah?
อือฮึ And show like this, show people like this. อ่ะ put like this. กินได้หรือยัง
It's hot, huh?
เป่าสิ มันฮอตกับเป่าพี่น้อง มาเด้อ เอา taste สิคะอร่อยไหม เนี่ย พี่น้อง I don't see your face เลย อ่ะ แสบหรือบ่แสบ โอ้ย เมาไหวพี่น้อง มาเด้อ เส้นยืดๆเลยจ้า เสร็จแน่คราวนี้ ร้อน
Look.
เอา
So there we go.
เสียงกลืนน้ำลายเอือกเอือกสิกินกับบ่กินกู ห่อนเด้อค่ะ แซ่บบ่
Fantastic.
แซ่บดี
แซ่บมากมาก
เอา make this and this cheers. You take this one and I take this one. It's not hot anymore. I take this one. I take and cheers นะคะ Because this one open แล้ว cheers cheers cheers.
Cheers.
Cheers ลูก cheers มาเด้อพี่น้องนี่จ้า เอา cheers ค่อยก็จะกินนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ เส้นแบบว่ายืดๆหวานๆ กินได้ไหม Can eat ไหม
It's very big one.
มันใหญ่มากนางบอกพี่น้อง โอ้สดสดอ่ะ taste ยืด cheers. อร่อยเนาะ หอมชีสกับหอมผักขมเนาะอะไรน่ะ พี่น้องแซ่บแซ่บชีส and spinazie นะเข้ากันเนาะ
Spinazie with, yeah. And wine.
ไปเก็บมาเห็ดกินหลายด้วยพี่น้องเด้อ อบประมาณ 20 นาที
Lekker.
ตัวใหญ่ๆ แล้ว when it's cooked with cheese it's give you a little bit flavor นะเมมนะ อร่อยอ่ะ อู้เนาะ อร่อยเนาะ ชนแก้วอีก เร็วจะได้หายร้อนคุณขา เพื่อนๆ everybody wait for looking มา นั่งหอ <laughs> ก็อยู่กูอยู่ก็จะอินตัวกินตัวบิ๊กสิ กินตัว small สิเนี่ย กินตัวนี้นี่ เธอใส่สาฉันกินเหมือนพี่น้องมันแสบ พอดีว่าจะเด็กสาที่ใส่มือซะบ่มันแห้งแล้วแม่มันเย็นแล้วแม่ I gonna use my hand นี่
Very nice.
นี่พี่น้อง แกะ open for people to look like this yeah. With you have very nice color on the screen. You see in the screen.
Yes.
นี่อ้ายทุกคนเส้นยืดเลยจ้า
Hot, hè? Warm.
ไม่ร้อนแล้ว Not hot. Very good. เผ็ดเลย See, it's not so hot. อร่อยเนาะ ข้าวแลงสำหรับเฮาสองคน กินกับไวน์อร่อย
อร่อย
แล้วก็ taste wine after very nice แล้วก็ taste wine very nice เลยอะ Same you eat in Thailand ไหมเหมือนที่คุณกิน
<clears throat> Good combination, eh?
เหมือนที่คุณกิน in Thailand ไหม same same ไหม
Mm.
Last one พี่น้องมาด้วยจ้าเฮ็ดง่ายๆวิธีการเฮ็ดกับเฮ็ดเลยเราต้องใส่ซอสเราต้องใส่ชีสก่อนเนาะมันอบชีสพี่น้องจ้าจะเบิ่งจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจะเบิ่งจ้าโอ้ยดูสิโอ้ยเสียงนางงามกลืนน้ำลาย ทำกินที่บ้านพี่น้องทำง่ายๆถ้ามีเครื่องอบเนาะ อ้าว cheers last one เอา you don't eat it all เหรอ
Cheers.
cheers เป่าก่อนพี่น้อง
Mmm. Lovely.
It's คอนนะ กรุบกรอบ
Crispy.
crispy กรุบกรอบชีสพี่น้องแซ่บ แซ่บเนาะ
Mmm.
กูสิเรียก <laughs> พี่น้องเวนเอาก็ <laughs> กูสิเรียกเปลือกหอย <laughs> อร่อยเนาะ with the spinaci เนาะ with the
Lekker, lekker, lekker.
ใส่ผักขมมันก็แซ่บพี่น้องแซ่บอร่อย ป๊าด
Mmm.
อร่อยอ่ะ มา Cheers Cheers and then we go กินมาเลยได้พี่น้อง Cheers เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปไหนกินอะไรกินจนเหมือนแซ่บพี่น้องไม่ต้องกินหลายกินทีละน้อยสิล่ะ ที่ เมืองนอกเขาจะกินเอาฤกษ์เอาชัยเนาะเราก็กินเอาฤกษ์เอาชัยตลอดพี่น้องจ๋าลาไปก่อนกดไลค์กดติดตามสวัสดีเพื่อนใหม่ขอบคุณหลายๆที่บอกต่อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อุ๊ย นางงามไม่ต้องไปแคะเปลือกมันแล้ว <laughs> นางงามแสบจุดแคะเปลือกพี่น้องเพราะว่าเศร้าไม่ต้องไปแคะเปลือกเดี๋ยวจะเฮ็ดให้กินใหม่